สวัสดีค่ะ นี่คือรายการที่นี่กาชาดรายการดีๆที่มีสาระมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำค่ะ ดิฉันพลอยตวงพรมีทรัพย์ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ เช้านี้นะคะเราอยู่กันที่วิทยาลัยพยาบาล สภากาชาดไทย ซึ่งน้องๆกำลังจะไปลงพื้นที่ชุมชนคลองเตยกับเราค่ะ และตอนนี้นะคะ น้องๆก็กำลังเตรียมตัวเดินทางกันแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ชุมชนคลองเตย ซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่มีอายุมากกว่า 50 ปี และชุมชนคลองเตยนี้นะคะ ก็เป็นชุมชนที่แออัด มีผู้สูงอายุอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก การเข้าถึงระบบการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุ จึงถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับชุมชนนี้ค่ะ แล้ววันนี้สภากาชาดไทยมีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้าง ตามพลอยไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์วันเพ็ญพิมพ์แก้วค่ะ อาจารย์ประจำภาควิชาการพยาบาลอนามัยชุมชนและจิตเวชวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อาจารย์ช่วยเล่าถึงที่มาของโครงการนี้หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ โครงการนี้นะคะจริงๆแล้วเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการเรียนการสอนในวิชาปฏิบัติการพยาบาลอนามัยชุมชน ซึ่งเป็นรายวิชาหนึ่งของหลักสูตรการพยาบาลของวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทยจริงๆการพยาบาลในชุมชนเป็นบทบาทหนึ่งของพยาบาลที่จะต้องทำแล้วก็เราเน้นหนักไปเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพคนป้องกันโรคไม่ให้เขาเจ็บป่วยทีนี้นักเรียนเนี่ยเขาจะต้องออกมาเรียนรู้ว่าจะทำงานในชุมชนเนี่ยได้อย่างไรเริ่มตั้งแต่ว่าในชุมชนเนี่ยจะมีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นเขาจะต้องมาเริ่มตั้งแต่ว่าสำรวจชุมชนเข้ามาสำรวจชุมชนเข้าไปเดินคุยกับชาวบ้านตามบ้านดูว่าเขามีปัญหาอะไรแล้วเอาปัญหาเหล่านั้นมารวบรวมแล้วก็มาวิเคราะห์เจอว่าเขามีปัญหาอะไร นักศึกษาเราเนี่ยก็จะมาคุยกับประชาชนในชุมชนกับผู้นำชุมชนว่าในชุมชนนี้นะมีปัญหาแบบนี้แล้วปัญหานี้มันมีสาเหตุมาจากอะไร นักเรียนก็จะเสนอว่าเพราะฉะนั้นเราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรร่วมกับชุมชนก็จะจัดกิจกรรมมานักศึกษาก็เข้ามาเดือนหนึ่งแล้วนะคะเขาเข้ามาดูแล้วก็ดูว่าคนในชุมชนนี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นโรคความดันโลหิตสูง นี้แล้วก็เป็นความดันโลหิตสูงซึ่งควบคุมไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะเป็นปัญหาเพราะว่าถ้าควบคุมไม่ได้จะมีภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายนักศึกษาก็มาดูต่อว่าแล้วสาเหตุที่ควบคุมไม่ได้คืออะไรแล้วก็เจอว่าอ๋อคนในชุมชนเนี้ยไม่ค่อยออกกำลังกายคนในชุมชนนี้กินอาหารก็ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมแล้วก็ใช้ยาก็ไม่ถูกต้องนักศึกษาก็เลยคิดทำกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
ขึ้นมาเพื่อที่จะได้ช่วยแก้ไขปัญหานะคะที่เป็นสาเหตุของปัญหาด้วยนะคะ
อืม ค่ะแล้ววัตถุประสงค์ของโครงการนี้เลยคืออะไรคะ
วัตถุประสงค์ของโครงการในวันนี้เนี่ยนะคะนักศึกษาเขาต้องการให้ ประชาชนในชุมชนนี้ได้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการควบคุมโรคความดันโลหิตสูงแล้วก็เขาก็จะมี เรื่องของให้มีความรู้เขาก็จะมีเรื่องของให้สามารถที่จะออกกำลังกายได้ถูกต้อง
ค่ะ
นะคะเลือกอาหารที่จะรับประทานได้ถูกต้องนะนั่นคือวัตถุประสงค์ที่สำคัญเลยเพื่อที่ว่าถ้าประชาชนในชุมชนนี้เนี่ยเข้าใจ ว่า จะทำตัวอย่างไรถึงจะควบคุมเบาหวานได้ก็น่าจะไม่มีปัญหาที่จะเป็นโรคแทรกซ้อนที่จะตามมาของคนในชุมชนนี้
นี่คือจัดโครงการนี้แล้วก็มาลงพื้นที่ที่นี่นี่นานหรือยัง
นะคะ นักศึกษาเนี่ยจะอยู่ในชุมชนเนี่ย1 เดือน1 เดือนเนี่ยนักศึกษาจะมาทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ4 วัน นะคะก็คือเพราะนั้นเขาจะอยู่ประมาณ16 วันนะ
แล้วทำไมถึงเลือกมาจัดโครงการนี้ที่นี่อะ
ที่เราเลือกชุมชนนี้เพราะว่า โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเราเลือกชุมชนที่อยู่ใกล้ๆกับวิทยาลัยพยาบาลไม่ไกลมากนักเขตคลองเตยเป็นเขตหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากเราแล้วที่เราเลือกชุมชนในเขตคลองเตยเพราะว่าชุมชนนี้ ในบริเวณใกล้เคียงกันนี้เรามีโครงการดูแลผู้สูงอายุของเราของวิทยาลัยพยาบาลอยู่ที่ชุมชนติดกันนี้ค่ะชื่อชุมชนล็อก456นะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ประชาชนในชุมชนนี้ก็ไปใช้บริการที่โครงการดูแลผู้สูงอายุของเราที่นั่นเหมือนกันเราจึงเลือกชุมชนที่อยู่ในบริเวณแวกนี้
ค่ะหลังจากที่ได้คุยกับอาจารย์วันเพ็ญแล้วนะคะเราก็ได้ทราบถึงที่มาของโครงการแล้วก็วัตถุประสงค์ของโครงการแล้วนะคะต้องขอบคุณอาจารย์วันเพ็ญมากๆเลยเพราะว่าต้องการให้น้องๆได้ลงพื้นที่จริงต้องการให้น้องๆได้มีประสบการณ์จริงแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันแล้วก็เป็นการดูแลผู้สูงอายุเข้าถึงผู้สูงอายุได้อย่างเต็มที่นะคะและผู้สูงอายุเองก็สามารถได้รับความรู้เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของผู้สูงอายุเองด้วยขอบคุณอาจารย์วันเพ็ญมากๆเลยสำหรับความรู้ในวันนี้
ค่ะยินดีค่ะยินดี
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับน้องสุภารัตน์ค่ะหรือว่าน้องป๋อมน้องนักศึกษาวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทยค่ะ น้องป๋อมคะทำไมถึงต้องให้น้องนักศึกษาวิทยาลัยพยาบาลเนี่ยมาลงพื้นที่ที่ชุมชนด้วยคะ
ค่ะก็จากเดิมทีเลยนะคะเราก็จะมีการเรียนการสอนนะคะในเรื่องของวิชาอนามัยชุมชนค่ะตอนแรกค่ะก็จะเป็นทฤษฎีค่ะแล้วพอขึ้นปี4นะคะเราก็จะมาลงพื้นที่ปฏิบัติค่ะแล้วเราก็เลือกในชุมชนร่มเกล้านะคะเป็นสถานที่ฝึกปฏิบัติค่ะค่ะแล้วการที่เรามาจัดโครงการนะคะในที่ ชุมชนแห่งนี้นะคะ ก็เพราะว่าเราต้องการให้การดูแลป้องกันฟื้นฟู แล้วก็ส่งเสริมสุขภาพค่ะ เพราะว่าจากการที่ไปเยี่ยมบ้านค่ะ ก็มีอีกประชาชนอีกมากมายเลยนะคะ ที่ไม่ได้รับการรักษาจากโรงพยาบาล ไม่ได้รับการดูแลค่ะ เราก็เลยมาจัดกิจกรรมเพื่อให้บริการด้านสุขภาพให้เข้าถึงประชาชนให้มากที่สุดนะคะ
แล้ววันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นการจัดกิจกรรมค่ะ โครงการเรื่องร่มเกล้ารู้ทันความดันควบคุมได้ค่ะ โต๊ะลงทะเบียนค่ะ ประชาชนส่วนใหญ่นะคะก็คือคนที่อยู่บ้านค่ะ คนที่อาศัยอยู่ตามบ้านค่ะ ก็จะเป็นพวกประมาณสูงอายุค่ะ
อ๋อเป็นผู้สูงอายุ
เพราะว่าไม่ได้ทำงาน เพราะว่าวันนี้เป็นวันธรรมดาด้วย ต่อไปนะคะก็จะเป็นโต๊ะวัดความดันโลหิตค่ะ ได้นั่งวัดความดันโลหิตนะเพื่อประเมินภาวะสุขภาพค่ะ ว่ามีความดันโลหิตสูงหรือเปล่า สามารถควบคุมได้ไหมจากเดิมที่เป็นความดันโลหิตสูงอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วอันนี้ก็จะมีเจาะน้ำตาลในเลือดค่ะ ก็จะเจาะที่ปลายนิ้วค่ะ
อ๋อ
เพื่อประเมินค่าน้ำตาลค่ะว่าสูงไหมสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้หรือไม่ค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้เขาได้ทราบค่าของตัวเองค่ะ แล้วเราก็จะมีการลงทะเบียนค่าน้ำตาลในเลือดให้ค่ะ ให้เขาจำไว้แล้วก็มีค่าจริงให้เขาด้วยค่ะว่าสูงหรือเปล่าค่ะ ควบคุมได้ไหม ในลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นบอร์ดนิทรรศการนะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคความดันโลหิตสูงค่ะ เพราะว่าเราต้องการให้ประชาชนเนี่ยทราบถึงสาเหตุของโรคความดันโลหิตสูงนะคะ แล้วก็สังเกตอาการของตัวเองค่ะ ก็ว่ามีอาการเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วค่าความดันโลหิตก็จะมีค่าปกติของคนทั่วไป แล้วก็ค่าของคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงอยู่แล้วค่ะ เพื่อให้เขาดูว่าตัวเขาเองเนี่ยสามารถควบคุมความดันโลหิตได้หรือเปล่าค่ะ แล้วก็จะมีพวกภาวะแทรกซ้อนค่ะ อันนี้นะคะก็จะบอกประมาณว่าภาวะแทรกซ้อนของโรคความดันโลหิตสูงนี้มีอะไรบ้างค่ะ รุนแรงไปถึงร่างกายระบบไหนบ้างค่ะ เพื่อให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็รู้จักการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนนั้นๆค่ะ
แล้วต่อไปนี้เราจะไปไหนกันคะนี่เราจะ
ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นซุ้มเกี่ยวกับอาหารนะคะ ค่ะซุ้มเกี่ยวกับอาหารนะคะก็จะมีเป็นเมนูอาหารค่ะแนะนำค่ะว่าแต่ละชนิดเนี่ยมี โซเดียมเท่าไหร่แล้วก็มีพลังงานเท่าไหร่ค่ะก็จะมีตัวเลขบอกไว้ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็จะมีกิจกรรมค่ะเล่นเกมสันทนาการนะคะก็จะให้เลือกนะคะว่าอาหารชนิดนี้มีพลังงานเท่าไหร่เหมาะสมหรือไม่สำหรับคนเป็นโรคความดันโลหิตสูงค่ะแล้วก็จะมีนักศึกษาพยาบาลค่ะเป็นผู้คอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับอาหารค่ะ ค่ะฐานต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องยาค่ะยากินอย่างเข้าใจปลอดภัยกว่าค่ะอันนี้ก็จะเป็นการให้คำแนะนำถึงความสำคัญของการรับประทานยานะคะซึ่ง คนในทั่วไปค่ะก็จะอาจมีลืมรับประทานยารับประทานยาไม่ตรงต่อเวลาบ้างค่ะแล้วก็บางทีก็ไม่รับประทานยาเลยค่ะก็จะทำให้ไม่สามารถควบคุมความดันโลหิตได้ค่ะเราก็เลยจัดกิจกรรมเรื่องของยานะคะเป็นการให้ความรู้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องยาเพื่อที่จะให้คนเนี่ยมารับฟังแล้วก็รู้ว่าเราควรจะปฏิบัติการรับประทานยายังไงบ้างค่ะ
เหมือนบอกว่าถ้าเราเริ่มมีอาการแบบนี้เราควรจะทานยาอะไรดี
ค่ะก็ค่ะควรรับประทานยาให้ตรงเพื่อที่จะควบคุมความดันโลหิตเนี่ยของเราให้ได้ค่ะ
ใช่ไหมคะ ด้านนี้คือกิจกรรมอะไรคะ
กิจกรรมการออกกำลังกายค่ะสำหรับคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงโดยเฉพาะเลยค่ะเราก็จะได้มีการประยุกต์ค่ะการรำฟ้อนเจิงค่ะจากทางภาคเหนือค่ะเราได้ทำงานวิจัยค่ะมาใช้ในการออกกำลังกายค่ะเพราะว่าจากการสำรวจเนี่ยพบว่าคนที่เป็นโรคความดันโลหิตเนี่ยที่ไม่สามารถควบคุมความดันโลหิตได้นะคะก็เกิดจากไม่ออกกำลังกายร่วมด้วยค่ะก็ทำให้ความดันเนี่ยยิ่งสูงขึ้นและทีนี้เขาก็ไม่ค่อยอยากออกกำลังกายกันเราก็เลยหาการออกกำลังกายที่น่าสนใจค่ะมาสอนคนที่เป็นโรคความดันโลหิตค่ะจะเป็นท่าวอร์ม10ท่าท่าออกกำลังกายอีก10ท่าแล้วก็ท่าผ่อนคลาย10ท่าคือซ้ำกับท่าวอร์มไปแล้วค่ะ ค่ะ
กับที่คุณลุงพยาบาลคะ
ค่ะ
พี่น้อง มาฟังฉันร้อง
ค่ะหลังจากที่เราได้รับความรู้ในเรื่องของบอร์ดนิทรรศการและกิจกรรมเบื้องต้นกันแล้วนะคะต่อไปนะคะบนเวทีก็จะมีกิจกรรมสันทนาการเพื่อสร้างรอยยิ้มให้แก่ผู้สูงอายุที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้โดยเป็นการสร้างรอยยิ้มโดยน้องๆวิทยาลัยพยาบาลจากสภากาชาดไทยนี่แหละค่ะเราไปดูกันเลยนะคะ
หนูขอวัดความดัน
ชอบไปซื้อยาชุดมากินนะคะ
ค่ะ นี่แหละคือของของยา
ขอดูหน่อยค่ะ
เท่าไหร่ลูก50ตำลึงจ้ะลดให้ย่าด้วย สามารถลุกขึ้นยืนข้างหน้าก็ได้นะคะ ยืนตรง
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับกิจกรรมทั้งหมดในจุดนี้เรียบร้อยแล้วนะคะจุดต่อไปเราจะไปเยี่ยมบ้านของผู้ป่วยที่เป็นโรคของผู้สูงอายุกันนะคะยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องป๋อมหรือน้องสุภารัตน์มากๆเลยที่มาให้ความรู้กับเราวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยาย
ยายสวัสดีค่ะ แม่ อ้าว
โอ้ยคุณยายยังแข็งแรงอยู่เลย
ทำอะไรคะ ยามื้อไหนเนี่ยยานี้ ยาความดัน
ยาความดัน
อ่า อืม
กินถูกไหมอ่ะ วันนั้นอาจารย์เละเลยยาไม่รู้อะไรอยู่ซองไหน
อืม
ยุ่งเลย
อืมแล้วปกติใครหยิบยาให้ยายกินนะคะ
เขาอ่านหนังสือออก
บางทีเขาก็ เขาหาเองเขา
เขาอ่านหนังสือออก
อืม
หาเองเขาก็อ่านหนังสือออกนี่อ่านไม่ออกค่ะ
อืม อืม
นี่ก็แค่ส่งข้าวส่งน้ำเพราะนี่ก็ต้องไปทำงาน
อ่าจ้ะ
ส่งเสบียง
จ้ะ แต่ยายกินยาทุกวันนะ
ค่ะ
ไม่ลืมนะ อืมจ้ะ
คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วคะ
70
70 แล้ว
70 อืม
ยังแข็งแรงอยู่เลย
อืม
<laughs>
อ้าวอันนี้เก็บข้างบนหน่อยนะ นะเดี๋ยวอันตราย อืม งั้นเดี๋ยววัดความดันยายนิดนึงนะคะนะคะ
กินยายังเนี่ยวันเนี้ยเพิ่งกินเหรอ
กินแล้วเพิ่งกิน
เอ
เข้าข้างในเลยก็ได้ค่ะ
อ
เข้าข้างๆกันนะ
ไอ้นี่ไงอาจารย์วันนั้นแกไปอ่ะ
อืม
มันสูง
อืม อืม แล้วยายไปทำ กายภาพที่โครงการ ไปทุกวันไหม
ไปทุกวัน
ไปทุกวัน
ไปเองค่ะ
แต่ไม่ไป
ไป
เดี๋ยวนี้
ใช่ไหม
ยังไง
ไปเอง
ตอนแรกก่อนไปเป็นยังไงนะ
มันเป็นยังไงมันหนักมันหนักทางซ้าย
หนักข้างซ้าย
ค่ะ
แล้วไปทำแล้วตอนนี้
ดีขึ้นไหมคะคุณยาย
มันก็ดีขึ้น
อืม
ดีขึ้นเยอะเลยอ่ะเพราะที่แรกเดินไม่ได้เลย
อืม อืม
เดินไม่ได้แกก็ถัดไปแค่ว่าข้ามไปและแถบหนึ่ง
คือใช้ walker นี่เดินใช่ไหมคะคุณยาย
ค่ะ
นี่เขาก็ให้มาอีกทีหนึ่งแม่ของเยาอ่ะ ป้าฉันนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
เขาให้มา
ยายความดันนี้166 88นะ สูงนะ นะเพราะนั้นต้องกินยาให้เร็วขึ้นนะปกติกินกี่โมงยาย
กินแต่เช้าแล้วก็กินเย็นกินกลางวัน
นะ กินให้ต้องเป็นเวลาเดียวกัน
ยากลางวันยาย
ค่ะ
นะ
ไม่มีไม่ใช่เหรอ
ยาเช้าไงแต่วันนี้กินกลางวัน
เออ
นะ นะยายต้องกินตอนเช้านะ
เราก็งงกินยากลางวัน
นะ ไม่งั้นเดี๋ยวความดันคุมไม่ได้อุตส่าห์ออกกำลังกายจนเดินไหว นะเดี๋ยวถ้าเป็นความดันคุมไม่ได้แล้วจะกลับมาอีกนะ อาจารย์เพราะฉะนั้นยายต้องกินยาให้ตรงเวลานะคะ นะคะ นะ
ดูโอ้โหจะถึงเหนื่อย
ไปไม่มันมีที่หยุดพัก ไปแล้วก็หยุดพักคุย
นั่งโต้มตลอดทาง
เป็นนั่นแหละพักคุยทักทายเป็นระยะระยะ นะ นั่นแหละ
ทักเพื่อนบ้านแวะทัก
แต่กายเตรียมตัวแล้ว
นั่นแหละโอ้นี่ก็ดีขึ้น
อันนี้มานี่ แช่งคนเดียว
ไม่มีหรอก อย่างที่คุยว่าเราก็จะมีกิจกรรมคือเราอาจจะเข้ามาเยี่ยมนะที่บ้านนะคะแล้วก็เจอผู้รับบริการนะคะหรือประชาชนที่มีปัญหาสุขภาพนะคะเราก็มาทำให้เริ่มต้นนะคะหรือบางทีนะคะก็อย่างที่ว่าคือกิจกรรมเราทำแล้วดีนะคนก็จะบอกต่อๆกันเอ้ยตรงนี้มีโครงการนะบางทีทำแล้วหายนะเวลาที่เขาไปเจอคนที่มีปัญหาเขาก็จะแนะนำให้ไปทำนะเพราะนั้นจริงๆคนที่มาทำเราไม่เฉพาะล็อก456นะคะคือมีอยู่ไกลอยู่กล้วยน้ำไทยอยู่ต่างๆนะก็นั่งรถมาทำ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อ
ก็ถือว่าโอเคทำแล้วดี
ดีค่ะดีมากค่ะ
มันก็จะเป็น บอกกันปากต่อปากไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
เพราะที่นี่ทีแรกว่าน้องสะใภ้เป็นอะ
เช้ากันหมดก็ต้องมารอเตียงก็จะไม่สะดวก
ต้องมารอกันค่ะ
นะคะเพราะนั้นเจ้าหน้าที่เขาจะดูว่าโอเคใครสะดวกมาเช้ามาบ่ายนะคะก็มีการจัดคิวให้ก็จะได้สะดวกนิดนึงไม่ต้องมารอนานนะก็จะมาใช้บริการได้ง่ายแล้วก็สะดวก
อ๋อ ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ <chuckles> คนเยอะไหมคะที่โครงการเรา
ใจข้างนี้ยังรู้เรื่อง
เยอะค่ะ ถ้ามาทางเวชภัณฑ์เดียววันก็ตก 30นะ 20-30ได้
ข้างนี้ ข้างซ้าย
เอาป้าไปนอนหลังนู้น ลุง
เข้าได้เข้าได้มัน
ไหนยางยืดยังอยู่ป่ะเนี่ย
ปวด
ยางยืดบ้านนี้ก็ยางยืด
ไหน มาสาธิตหน่อย
ลืมไปแล้วมั้งลุง
ลืมท่าแล้วมั้ง
ไหนยางยืดอยู่ไหน
ฮะ ไหนยางยืดของลุงอยู่ไหนฮะ
เอาเก็บใส่ตู้แล้วนั่น
โอ้ยไม่ ใช่ เพราะฉะนั้นคือนักศึกษาก็จะมาประเมินสภาพนะคะว่าคุณลุงมีปัญหาอะไรนะคะถ้าอย่างในรายนี้มีปัญหาเรื่องของตัวกล้ามเนื้อนะคะเขาดูเอ๊ะจะทำไงให้ลุงสามารถที่จะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นี่มันเป็น
ออกกำลังกาย
นี่กัน
ได้นะคะทีนี้เวลาที่จะเอาเทคนิคไหนมาใช้ก็ต้องประเมินตามสภาพ แล้วก็ต้องมีงานวิจัย
ค่ะ
มันมีหลายภาพนี่
นะที่จะ support
ที่เขาไว้ให้เนี่ย
นี่ ก็มีภาพ
นี่แหละแบบเดียวกันแต่ลูกเขาหล่นเนี่ย
รูปคน
ของใครชื่ออะไรชื่อนันนันชื่อนันมันชื่ออะไร
<chuckles> แต่คุณลุงจำได้แล้วใช่ไหมคะ
ที่นั้นเนี่ยลุงจำได้หมด นะคะก็จะมีท่าตัวเนี้ยนะคะก็ตามทำตามสภาพ
<chuckles> ค่ะ อ๋อ
นะคะ
มันจะช่วยเกี่ยวกับกล้ามเนื้อใช่ไหมคะอันนี้
กล้ามเนื้อค่ะแต่ถ้าเกิดว่าตัว
อืม
ปริมาณของยางนะถ้ายิ่งมากยิ่งแน่นมันต้องใช้แรงเยอะเพราะนั้นก็ต้องดูว่าจริงๆแล้วผู้รับบริการเนี่ยนะคะณขณะที่เริ่มทำเนี่ยทำได้มากน้อยแค่ไหน
อ๋อ
ก็บอกเป็นความดันลูกเราถึงรู้ว่าเราเป็นความดัน
ค่ะ
อืม
มันก็ไม่เห็นมันผิดปกติตรงไหนแล้วก็
เพราะคนที่เป็นความดันเริ่มแรกจะไม่รู้จะไม่มีอาการอะไร
อืม
ไม่มีอาการ
แต่เมื่อไหร่ที่วัดความดันแล้วจะเห็นว่านะความดัน
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับอาจารย์สมจินดาชมพูนุชค่ะ อาจารย์หัวหน้าภาควิชาการพยาบาลอนามัยชุมชนและจิตเวชค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะ โครงการนี้มีที่มาอย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับโครงการดูแลผู้สูงอายุชุมชนในอาจคลองเตยนะคะวิทยาลัยพยาบาลก็ดำเนินการมาณปีพ.ศ. 2539 นะคะโดยแรกเริ่มเราก็ดูว่านะคะเราก็อยากให้บริการสุขภาพนะแก่ชุมชนนะรอบๆวิทยาลัยพยาบาลนะคะถือเป็นการตอบสนองต่อคืนต่อสังคม
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ดูว่าชุมชนไหนที่มีปัญหาสุขภาพนะคะหรือนะมีโอกาสในการเข้าถึงบริการทางสาธารณสุขน้อยนะคะเราก็เริ่มดำเนินการนะคะเพราะฉะนั้นก่อนเข้ามาดำเนินการแรกๆนะคะเราก็สำรวจทั้งหมดนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทั้งชุมชนตรงนี้ที่เราตั้งนะคะในล็อก 4 5 6นะคะสำรวจชุมชนใกล้เคียงนะคะในล็อก
ค่ะ
1 2 3 70 ไร่หรือน้องใหม่นะคะ
ค่ะ
ก็ได้ปัญหาว่าในชุมชนนี้เป็นปัญหาสุขภาพในเรื่องอะไรนะคะแล้วก็มาจัดกิจกรรมต่างๆนะคะเพื่อตอบสนองนะคะต่อตามปัญหาสุขภาพของชุมชน
อืม ค่ะ
นะคะทีนี้กิจกรรมเราก็มีตั้งแต่เรื่องของการส่งเสริมสุขภาพ
ค่ะ
นะคะเรื่องของการให้ความรู้ต่างๆนะคะในเรื่องของการที่จะตรวจนะคะรักษาเบื้องต้นนะคะเรื่องของการทำกายภาพบำบัดนะคะสำหรับการทำกายภาพบำบัดเนี่ยเรามีนักกายภาพบำบัดนะคะจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มาร่วมนะคะเป็นนั้นในทุกคนนะคะก่อนให้การทำกายภาพบำบัดนะคะต้องผ่านนักกายภาพนะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ประเมินก่อนนะคะนั้นประเมินแล้วจะให้ทำกิจกรรมอะไรนะคะก็จะดำเนินการทำนั้นไปนะคะโดยเราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะที่ได้รับการ
ค่ะ
ฝึกอบรมนะคะในการให้ทำกายภาพนะคะเพราะบางคนเนี่ยสามารถที่มารับบริการที่นี่ได้นะคะในขณะที่บางคนนะคะไม่สามารถมาได้นะคะเพราะฉะนั้นในรายแรกๆที่มาไม่ได้นะคะส่วนหนึ่งนะคะชาวบ้านก็จะมาบอกเรานะว่าใครมีปัญหาอะไรนะคะเราก็จะไปดูที่บ้านประเมินสภาพนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็สอนทำการกายภาพเบื้องต้นนะคะถ้าพอไหวนะคะไม่มีรถออกมาเรามีรถเข็นให้ยืมนะคะก็เข็นมาทำกายภาพที่นี่นะคะ
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
นะบางส่วนนะเจ้าหน้าที่เราก็เป็นอาสาสมัครสาธารณสุขอยู่แล้วนะคะก็เดินรอบๆนี้อยู่แล้วนะคะถ้าเจอปัญหาสุขภาพนะคะก็จะตามไปดูที่บ้านนะคะแล้วก็จะมาปรึกษานะคะก็จะมีทีมอาจารย์พยาบาลนะคะแล้วเราก็ประสานงานกับศูนย์บริการสาธารณสุข
ค่ะ อืม
41 นะคะซึ่งรับผิดชอบในพื้นที่นี้ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะส่วนหนึ่งนะคะนอกจากการฟื้นฟูสภาพจะเป็นการช่วยนะคะมากกว่าอื่นๆนะคะ
อืม
นั้นก็จะมีคนที่มาที่ว่านะคะว่ามาถึงปุ๊บนะคะเราก็จะมีว่าคือต้องมาผ่านนะในการห้องข้างในจะเป็นห้องที่ใช้สำหรับการตรวจประเมินนะสภาพก่อนนะคะอันที่ว่าค่ะที่นักกายภาพจะต้องมานะคะนั่นก็จะมาให้ทุกวันอังคารหรือไม่ก็ทุกวันพุธ
ค่ะ อ๋ออยู่ด้านในใช่ไหมคะ ค่ะ
นะพอประเมินเสร็จเริ่มเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะบอกเจ้าหน้าที่ว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะคะเราก็จะมีทั้งเรื่องของการอบนะคะให้ความร้อนนะคะ
อืม อืมค่ะ
การประคบร้อนนะคะการทำอัลตราซาวด์อย่างเงี้ยนะคะก็จะมีทำให้นะคะแล้วก็จะมาประเมินเป็นระยะระยะนะคะเพราะฉะนั้นคนไข้ที่มาที่นี่มีตั้งแต่เดินไม่ได้เลยนะคะแล้วก็มาทำทุกวันเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งเดี๋ยวนี้นะสามารถที่จะเดินได้นะคะใช้
ค่ะ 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 ค่ะ
walker เดินนะคะได้นะคะก็ฟื้นไปหลายคนนะคะฟื้นสภาพสามารถกลับมาสู่สภาพปกติได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะสำหรับในคนที่ดีๆเราก็จะมีกิจกรรมนะคะที่จะส่งเสริมให้ความรู้นะคะจริงโดยส่วนใหญ่เราก็จะจัดทุกวันพฤหัสนะคะ
อืม ค่ะ
นั่นคือกลุ่มอาจารย์ก็จะลงมาทำนะคะแต่เนื่องจากว่าเราเป็นวิทยาลัยพยาบาลถูกไหมคะเราเป็นแหล่งที่ให้การศึกษานะคะนั้นก็จะมีนักศึกษาพยาบาลนะคะมาลงฝึกปฏิบัติ
ค่ะ
นะคะและในรายวิชาปฏิบัติการพยาบาลเลือกสรรสาขาการพยาบาลชุมชนที่นักศึกษาลงมาฝึกปฏิบัตินะคะก็จะมาสำรวจนะสภาพนะคะปัญหาต่างๆแล้วก็มาจัดกิจกรรมให้นะคะแล้วก็ยังมีหลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทางผู้สูงอายุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะก็คือคนที่จบไปแล้วและต้องการมีความเชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุก็จะมาลงฝึกปฏิบัติที่นี่นะเช่นเดียวกันและนี้เราก็จะมีตัวอุปกรณ์ต่างๆนะคะส่วนหนึ่งนะคะก็วิทยาพยาบาลนะคะส่วนหนึ่งก็ได้
อ๋อ
มีผู้ที่ประสงค์นะคะบางคนก็มาเยี่ยมนะคะแล้วก็บริจาคนะคะส่วนหนึ่งก็มีชุมชนก็จะช่วยกันหาอุปกรณ์ต่างๆมานะคะนั้นถือว่าตรงนี้เป็นตัวสิ่งที่ร่วมแรงร่วมใจนะคะไม่ใช่วิทยาลัยพยาบาลทำเท่านั้นนะถ้าเกิดวิทยาลัยพยาบาล
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ มีประชาชนคนอื่นด้วย
ใช่ค่ะถ้าวิทยาลัยพยาบาลทำอย่างเดียวโดยที่ไม่ให้ชุมชนมีส่วนร่วมก็จะไม่ยั่งยืนนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้คือหลักสำคัญว่าเราทำงานแล้วก็ทำกับชุมชน
อาค่ะ ค่ะก็เหมือน
นะมันความยั่งยืนจะอยู่
ค่ะเหมือนเป็นความร่วมมือด้วยนะคะเพื่อชุมชน
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราลองพูดคุยกับ คุณลุงหรือคุณป้าดู
ค่ะ โอเคค่ะค่ะนะลุงสางลุงสางสวัสดีค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะลุงสางพามาลุงสางเป็นมา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทำกิจกรรมที่นี่บ่อยไหม
ก็ทุกวันเว้นเสาร์อาทิตย์
อา <laughs> วันหยุดวันหยุด
ลุงสางลองเล่าให้ น้องฟังหน่อยว่าลุงสางมาทำอะไรบ้างนะ
ค่ะ
ก็มา อบไอ้เนี่ยแล้วหมอเขาก็
อืม
นวดให้มั่งอะไรมั่ง
อืม
เขาเรียกบำบัด
อ่า
บำบัดค่ะ
นะ
อืม
มาออกกำลังกายมั่งอะไรก็มั่ง
อ่า
ก็มาทุกวันไม่ได้เว้นเลย
อืม
<laughs>
ถ้าไม่ได้ที่นี่ก็แย่แล้ว
อ่า
อ๋อเพื่อสุขภาพเนาะคุณลุง
ครับ
อืม
ค่ะ แล้วดีขึ้นไหมคะจากเดิมที่คุณลุง
ก็ดีถ้าไม่ได้ที่นี่แย่เลย
อืม
อืม
ถ้าไกลบ้านเราก็ไม่สามารถจะไปได้
อืม
ค่ะ
ไอ้ที่ใกล้ นั่งจักรยานมาขี่มาตีไม่ได้ไปเป็น ขี่
<laughs>
อ่าใช่
มาจะก็เป็ดว่ายน้ำอ่ะ
คือลุงศักดิ์ไม่ได้อยู่ล็อก4 5 6นะอยู่ล็อก1 2 3
อ๋อ
ครับอยู่
นะเพราะนั้นอยู่
อ๋อค่ะ
สงสาร
พื้นที่อยู่ใกล้ๆนะเจอกันนะคะก็จะมานะคะ
ใกล้กันครับ
อ๋อก็มา
อืม ค่ะ
ผมส่วนมากไม่ค่อยได้ขาดครับ
อืมนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาทุกวันนะก็จะดีเห็นไหมคะอาการก็จะฟื้นเร็ว
ครับครับ ครับ ครับ
นะลุงศักดิ์เป็นตัวอย่างว่านะมาเป็นประจำ
ครับ ครับประจำ
นะไม่ขาดนะคะแล้วก็สุขภาพก็ดีขึ้นนั้นโครงการนี้จริงที่ว่าเราดำเนินการมาในปี
ค่ะ
2539 นะคะ
ค่ะ
เราก็คิดว่าคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะเพราะเราเห็นว่านะเราคงต้องให้บริการแก่สังคมนะคะโดยเฉพาะสังคมที่เราคิดว่าอาจมีความด้อยโอกาสนะคะในการเข้าถึงบริการสุขภาพนะคะและในบริการเราก็เน้นเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพนะคะในคนที่ยังดีอยู่ให้ความรู้นะคะแล้วก็เรื่องของการป้องกันนะคะส่วนคนที่มีปัญหาสุขภาพนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของกายภาพบำบัดนะคะที่ว่าที่นี่เราก็จะมีกิจกรรมกายภาพบำบัดให้ทุกวันนะคะแล้วถ้าเกิดว่าผู้รับบริการมาทำบริการอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
มีทุกรายนะคะก็จะมีสุขภาพดีขึ้นนะคะจากที่เดินไม่ได้ก็สามารถที่กลับมาเดินได้
คุณผู้ชมคะสำหรับโครงการดีๆเพื่อชุมชนเมืองของเราในวันนี้สามารถทำให้คุณผู้ชมมองเห็นถึงประโยชน์และความสำคัญของการดูแลผู้สูงอายุในชุมชนต่างๆของเรามากยิ่งขึ้น แล้วพบกันใหม่นะคะกับรายการที่นี่กาชาดในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ